โฉมหน้าบุตรชายทั้งสองของสรพงษ์ ชาตรี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงชายรุ่นใหญ่ที่มีความสามารถมากๆ หลังโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงในฐานะพระเอกมานานหลายสิบปี สำหรับเอก สรพงษ์ ชาตรี พระเอกตลอดกาลที่ไม่ค่อยได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตครอบครัวสักเท่าไหร่นัก และสำหรับชีวิตครอบครัวที่ผ่านมา สรพงษ์ ชาตรี สานสัมพันธ์กับอาโยทัศน์วันเสนีวงศ์และได้ให้กำเนิดทายาทลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน คือขวัญพิมพ์อัปสรเทียมเศวตแต่ความรักครั้งนั้นก็ไม่ได้สานต่อเป็นเพียงเพื่อนร่วมวงการ ต่อมาสรพงษ์ ชาตรีสมรสครั้งแรกกับพิมพ์จันใจวงศ์ภรรยานอกวงการ และได้ให้กำเนิดทายาท3คนด้วยกันคือ เอิงพิสุทธินีเทียมเศวตลูกสาวคนที่2 เอมพิสรุตเทียมเศวตลูกชายคนที่3 และอ้ำพิตกิจเทียมเศวตทายาทลูกชายคนที่4 และหลายๆคนก็ไม่ค่อยได้เห็นภาพทายาทเท่าไหร่นักในครั้งนี้ทางทีมงานก็ขออนุญาตนำภาพทายาทลูกชายและลูกสาวมาให้ได้ชมกัน และในปัจจุบันทายาททั้ง3ที่เกิดกับภรรยาคนแรกก็แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝากันหมด และมีหน้าที่การงานที่ดี ทั้งนี้อ้ำพิตกิจเทียมเศวตทายาทลูกชายคนที่4ก็ได้มีโอกาสก้าวเข้ามาแสดงฝีมือทางด้านการแสดงภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ ประเดิมด้วยการเล่นหนังตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาค3และภาค4กับบทเสือหยกเวียงกอง ประกบคู่กับนุ้ยเกษริน โดยอ้ำพิตกิจเทียมเศวตเผยว่า ถ้าคุณพ่อสรพงษ์มีเวลาก็จะตามมาเป็นคนช่วยส่วนตัวให้ถึงกองถ่าย แถมยังมีครูสอนการแสดงชั้นเซียนอย่างเงายุทธนามุกดาสนิท มาเติมเต็มลีลา acting อีกด้วย นอกจากงานแสดงหนังตำนานสมเด็จพระนเรศวรแล้ว หนุ่มอ้ำยังได้ควบเล่นละครพันท้ายนรสิงห์อีกด้วยส่วนฝีไม้ลายมือการแสดงจะเดินตามรอยคุณพ่อสรพงษ์มาเลยทีเดียว นอกจากนี้ในชีวิตปัจจุบันของเอมอ้ำนั้น แต่งงานพาสะใภ้เข้าตระกูลเทียมเศวตเรียบร้อยแล้ว โดยเอ็มพิสรุตเทียมเศวตแต่งงานกับคุณปุ๊ก และทางด้านลูกชายคนที่4 อ้ำพิธกิจเทียมเศวตแต่งงานสมรสกับคุณแปม เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2562 ที่ผ่านมา โดยอ้ำพิธกิจเทียมเศวตเผยว่าขอขอบพระคุณแขกทุกท่านที่มาร่วมงานแต่งของเราครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านมุ้ย หม่อมกำมลา คุณชายอัมมาน ที่ให้เกียรติเราอย่างสูง ขอบคุณครอบครัวและญาติคุณพ่อคุณแม่พี่อุ่นพี่เอม ที่คอยเป็นกำลังใจและรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ขอขอบคุณครอบครัวแปมที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ขอบคุณมากสำหรับเพื่อนของผมและแปมที่มาร่วมงานและไม่สามารถไปได้ แต่ส่งคำอวยพรให้พวกเขา ทุกคนมีความสำคัญในงานแต่งงานครั้งนี้ และเรารู้สึกโชคดีมากที่มีคุณเป็นเพื่อนรักของเรา สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ขอบคุณแปมสำหรับความรักและความไว้วางใจในตัวผม